สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมยังอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกก็ยังแข่งกันหลายคู่นะครับแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องก็น่าสนใจนะครับสองทีมใหญ่ของยุโรปเจอกันแข่งตีสองสี่สิบห้านาทีครับเยอรมันอดีตแชมป์ยุโรปสามสมัยอดีตแชมป์โลกสี่สมัยที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลยูโรในปีหน้ามีนัดอุ่นเครื่องกับเบลเยียม
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
นะครับทีมอันดับสี่ของโลกในเวลานี้อันดับฟีฟ่าเยอรมันเป็นรองนะครับอยู่อันดับสิบสี่แล้วก็ต่างตกรอบแรกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดเมื่อปลายปีที่กาตาร์มาด้วยกันนะครับผลงานเหมือนกันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนแต่ว่าตกรอบตกรอบแรกนะครับฟุตบอลโลกหลังจากตกรอบฟุตบอลโลกแล้วเยอรมันกับเบลเยียมก็ไม่มีเกมทีมชาติอีกเลยนะครับเพิ่งจะมีก็ในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้โดยที่เยอรมันในฐานะเจ้าภาพฟุตบอลยูโรครั้งต่อไปไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือกก็นัดเปรูมาอุ่นเครื่องที่ไมซ์เอาชนะได้สองต่อศูนย์นะครับโดยสองประตูนั้นเป็นนิคลัสฟูครุกทำคนเดียวสองลูกนะครับฟูครุกนั้นจากเบรเมนส่วนเบลเยียมจบฟุตบอลโลกก็มาเล่นในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ด้วยการเล่นยูโรรอบคัดเลือกไปเยือนสวีเดนเอาชนะสวยๆเลยนะครับสามต่อศูนย์โดยที่ลูกากูทำแฮตทริกนะครับก็มีโปรแกรมนัดเดียวในช่วงฟีฟ่าเดย์ในยูโรรอบคัดเลือกก็เลยต้องการเกมอีกนัดหนึ่งนัดเยอรมันอุ่นเครื่องเล่นกันที่โคโลนนะครับเยอรมันกับเบลเยียมเจอกันเกมทีมชาตินานมากแล้วนะครับครั้งสุดท้ายโน่นนะครับเกินสิบปีในยูโรรอบคัดเลือกเยอรมันยุคนั้นเอาชนะเบลเยียมได้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับมาครั้งนี้ทางฮันซี่ฟลิกส์ก็เรียกผู้เล่นเก่านะครับผู้เล่นเก่าๆกับหน้าใหม่ผสมผสานกันแต่ก็ยังไม่มีผู้รักษาประตูนอยเออร์ที่ยังเจ็บอยู่ไม่มีโทมัสมูลเลอร์หัวหน้าทีมนะครับครั้งนี้ได้โจชัวคิมมิชเป็นหัวหน้าทีมนะครับแนวรุกก็มีชินาบรีมีติโมแวนเนอร์แล้วก็นิคลัสฟูครุกจากเบรเมนที่ทำสองประตูก็เป็นกองหน้าอายุค่อนข้างมากแต่ว่าเพิ่งเล่นทีมชาติห้านัดนะครับสำหรับฟูครุกตรงกลางนอกจากคิมมิชก็มีโกเรสกามีเอมเรชานเกเซ่นะครับแนวรับของเยอรมันก็จะมี กินเทอร์กุนเทอร์แล้วก็มีเดวิดรามนะครับที่อยู่ในชุดฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดด้วยส่วนเบลเยียมมีเดบรอยเป็นหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็ลูกากูเป็นรองหัวหน้าทีมที่ทำแฮตทริกในนัดที่แล้วคนอื่นๆก็มีทรอสซา มีลูเคบากิโอที่เล่นอยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ซึ่งเบลเยียมเองก็เปลี่ยนโค้ชจากโรเบโตมาร์ติเนสมาเป็นโค้ชเยอรมันเชื้อสายอิตาเลียนอย่าง เทเดสโกนะครับโดเมนิโกเทเดสโกคุ้นกับฟุตบอลเยอรมันเป็นอย่างดี เพราะว่าเคยคุมทีมทั้งชาลเก้แล้วก็ล่าสุดไลป์ซิกก่อนที่จะออกจากไลป์ซิกก็มาคุมทีมชาติเบลเยียมนะครับก็มองไปที่เยอรมันเล่นในถิ่นแล้วก็น่าจะเตรียมทีมมาดี แต่ว่าเบลเยียมก็แข็งแกร่งนะครับ อาจจะได้ใจเล่นดีแบบต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ที่กลางสัปดาห์นั้นชนะสวีเดนได้นะครับ อาจจะถือว่าเกมมีสิทธิ์ที่จะไหลลื่น แต่ว่าผลเสมอมีครับ มีโอกาสเป็นไปได้ เสมอแบบมีประตู หนึ่งหนึ่ง หรือว่า สองต่อสอง แต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะมองไปที่ทางฮันซีฟิลิกส์น่าจะเน้นให้ผลเป็นที่น่าประทับใจกองเชียร์ในฐานะเจ้าถิ่นมากกว่านะครับ เสมอหรือว่าเยอรมันเฉือนชนะด้วยผลต่าง หนึ่ง ประตูครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี